1. ติดตุ๊กตา เจนนี่ชอบตุ๊กตามาก โดยเฉพาะตุ๊กตาหมี ทำให้เราจะเห็นในหลาย ๆ ครั้งที่เจนนี่พกตุ๊กตาไปไหนมาไหนด้วยเสมอ และยังเคยนำตุ๊กตาหมีตัวโปรดที่ชื่อนินิเป็นแบบ paint เล็บด้วย 2. สาวแรงน้อย ถึงแม้ว่าบนเวที เจนนี่จะเต้นอย่างแข็งแรงและมีพลังเสมอ แต่จริง ๆ แล้วในชีวิตประจำวันกลับไม่ใช่แบบนั้น เพราะเจนนี่เป็นคนที่มีแรงน้อยมาก ทั้งดึงไมค์ไม่ค่อยจะออก แถมยังดึงฝาปากกาไม่ออกจนขอคนอื่นช่วยเปิดแทน
開けることに私問題がありそうです。ね、最終的にスタッフが開けてくれる。あ、はい。お、ブルーかな？ブルーで。おー。
3. รักน้องหมา เจนนี่เลี้ยงน้องหมาเอาไว้2ตัว ชื่อว่าไคกับคุมะ เจนนี่รักทั้งสองตัวเอามากๆ เพื่อนๆในแบ็คพิงค์เองก็ชอบเล่นกับน้องหมาของเจนนี่ด้วย 4. ทำหน้าแมว ถึงแม้เจนนี่จะเลี้ยงน้องหมา แต่ว่าเจนนี่กลับสามารถแสดงสีหน้าแบบแมวตอนที่กำลังขู่ได้ โห เหมือนจริงๆด้วย 5. ขี้ตกใจ เรามักจะชินตากับเจนนี่ในลุคเท่ๆบนเวที แต่จริงๆแล้วแอบมีมุมที่น่ารักอย่างการขี้ตกใจและขี้กลัวอยู่ด้วย ซึ่งเจนนี่จะตกใจเป็นพิเศษกับเสียงที่ดังมากๆ ขนาดเสียงหมาของตัวเองยังตกใจเลย